ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตการอาบน้ำให้น้องนะคะ โดยนะคะขั้นแรกก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีเป็นสำลีนะคะ ค่ะสำลีเอาไว้เช็ดตานะคะ เช็ดสะดือค่ะ แล้วก็เช็ดอวัยวะเพศของน้องค่ะ แล้วก็จะมีไม้พันสำลีนะคะ เพื่อใช้ในการเช็ดสะดือของน้องนะคะ ค่ะจะมีเป็น normal saline หรือน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ค่ะ สบู่อ่อนอาบน้ำน้องค่ะ ค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปเตรียมน้ำกันนะคะ โดยน้ำนะคะก็จะ ใช้น้ำอุ่นนะคะ โดยเรานะคะก็จะใช้ท้องแขนนะคะ วัดอุณหภูมิของน้ำนะคะว่าได้ ตามที่ต้องการหรือยังค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ ค่ะขั้นแรกนะคะก็จะเป็นการสระผมให้น้องนะคะ ก็จะห่อตัวนะคะ แล้วก็ สระผมให้น้องค่ะ แต่ว่าสระผมให้น้องอาจจะไม่ต้องสระทุกวันก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้มือนะคะ จับไว้ที่ท้ายทอยค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้นะคะ ปิดใบหูของน้องเอาไว้ค่ะ แล้วก็สระผมให้น้องค่ะ แล้วเราก็จะชโลมน้ำก่อนนะคะ เช็ดหน้าก่อนค่ะ เมื่อเช็ดหน้าน้องแล้วนะคะ ก็ชโลมน้ำที่ศีรษะน้องค่ะ ค่ะ แล้วก็ ใช้สบู่เหลวอ่อนนะคะ สระผมน้องค่ะ โดยเราจะไม่ ใช้เล็บนะคะ ค่ะ เมื่อสระเสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างออกได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสระผมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมา ถอดเสื้อผ้าให้น้อง ถอดผ้าห่อตัวออกนะคะ ค่ะ แล้วก็จะ อุ้มน้องนะคะ โดยการสอดมือไปที่ท้ายทอยน้องนะคะ แล้วก็ใช้มือช้อนตรงอวัยวะเพศน้องค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ นำน้องนะคะมาอาบน้ำค่ะ ค่ะ เมื่อเอ่อนำน้องลงอ่างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ล้าง ล้างมือให้น้องก่อนนะคะ แล้วก็จะถูสบู่ตรงที่มือให้น้องก่อนนะคะ เพื่อแล้วก็เมื่อถูเสร็จนะคะ ก็ล้างน้ำออกค่ะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้ไม่เอามือนะคะเข้าปากค่ะ ค่ะ เมื่อ อ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นการอาบน้ำที่ลำตัวนะคะ แล้วก็ อวัยวะเพศแล้วก็ขานะคะ แล้วก็ถูสบู่ให้น้องค่ะ จากนั้นนะคะก็ล้างออกค่ะ ค่ะ เอ่อ เมื่อล้างออกแล้วนะคะ ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการอาบน้ำด้านหลังให้น้องนะคะ โดยจะเอามือนะคะมาประคองเอาไว้ที่คอน้องค่ะ แล้วก็โน้มตัวน้องมานะคะ แล้วก็ต้องจับไว้ให้มั่นนะคะ แล้วก็ อาบน้ำด้านหลังให้น้องได้เลยค่ะ อันนี้ใช้เป็นสบู่เหลวอ่อนนะคะ ค่ะ เอ่อ ก่อนที่เราจะมาอาบน้ำนะคะ หลังจากที่สระผมเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรที่จะเช็ดผมน้องให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยนำน้องมาอาบน้ำนะคะ ค่ะ เมื่ออาบน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะคะ ก็ เอ่อ ประคองน้องกลับมานะคะ แล้วก็จับไว้ตรงท้ายทอยนะคะ แล้วก็จับ ช้อนขึ้นค่ะ แล้วก็นำน้องนะคะ ไปเช็ดตัวค่ะ เช็ดตัวให้แห้งนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็จะ ห่อผ้าแล้วก็เช็ดสะดือเช็ดอวัยวะเพศให้น้องค่ะ ค่ะ เอ่อ เมื่ออาบน้ำเช็ดตัวให้น้องเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเช็ดตาเช็ดสะดือแล้วก็เช็ดอวัยวะเพศให้น้องนะคะ ค่ะ โดยเช็ดตานะคะก็จะใช้เป็นสำลีนะคะ ชุบน้ำต้มสุกค่ะ โดยจะเช็ดที่ตาของน้องทั้งสองข้างนะคะ เช็ดจากโคนตาไปหางตานะคะ ค่ะ แล้วก็ทิ้งไปนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาเอ่อเช็ดสะดือให้น้องนะคะ โดยนะคะเช็ดสะดือก็จะใช้เป็นไม้พันสำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ เอ่อ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องเช็ดรอบสะดือนะคะ เช็ดให้ ดิชาร์จ หรือว่าคราบเหลืองๆนะคะ ออกจากสะดือน้องให้หมดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ เอ่อ เช็ดที่สายสะดือนะคะ ค่ะ ก็เช็ดจาก ปลาย จากโคนไปปลายนะคะ เช็ดรอบๆเลยค่ะ ค่ะ เอ่อ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเช็ดที่รอบๆสะดืออีกครั้งนะคะ โดยครั้งนี้นะคะก็จะเช็ดวนออกไป เอ่อ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดสะดือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมา เอ่อ ทำความสะอาดอวัยวะเพศให้น้องนะคะ โดยผู้หญิงนะคะ ก็จะใช้เป็นสำลีทั้งหมด ห้า ก้อนนะคะ ชุบด้วย เอ่อ normal saline นะคะ ค่ะ ก้อนแรกนะคะก็จะเช็ดตรง กลางของอวัยวะเพศของน้องนะคะ จากบนลงล่างค่ะ ค่ะ แล้วก็สองก้อนตัดไปนะคะ ก็จะเช็ดในแคมเล็กของน้องนะคะ แล้วก็ในแคมเล็กอะค่ะ ก็ต้องดูแล้วก็เช็ดให้สะอาดค่ะ เพราะอาจจะมีอุจจาระเข้าไปติดอยู่ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกสองก้อนนะคะ ก็จะเป็นการเช็ดที่ขาหนีบของน้องทั้งสองข้างนะคะ ค่ะ เมื่อเช็ดตัว ให้น้องทำความสะอาดให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็ห่อตัวให้น้องค่ะ แล้วก็นำน้องนะคะกลับไปที่เครื่อง incubation นะคะ ขอโทษค่ะ incubator ค่ะ ค่ะ โดยจะห่อแบบมีหมวกนะคะ ค่ะ แล้วก็ผูกให้น้องนะคะ แล้วก็นำน้องกลับไปส่งค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา ทำหัตถการนะคะ ก็คือจะ เป็นวิธีการห่อตัวของน้องนะคะ ค่ะ การห่อตัวของน้องนะคะ มีสี่แบบค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบมีหมวกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการห่อตัวกันนะคะ ก็คือจะพับผ้านะคะ ลงมาเป็นมุมสี่เหลี่ยมเล็กๆค่ะ เป็นมุมนะคะ แล้วก็นำน้องตั้งไว้นะคะ และให้ลงมาจากปลายผ้านิดนึงค่ะ ค่ะ แล้วก็ ห่อตัวของน้องนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ จับไว้ที่ ตรงคอของน้องนะคะ จากนั้นนะคะก็ พับด้านสั้นนะคะ แล้วก็นำไปสอดไว้ด้านหลังค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกด้านนึงนะคะ ก็จะเก็บแขนของน้องก่อนนะคะ แล้วก็ พับมาค่ะ แล้วก็ สอดไปไว้ด้านหลังนะคะ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อได้แล้วนะคะ ก็จะมัดปมไว้ที่ปลายเท้าของน้องนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีหมวกค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ เอ่อ ห่อตัวน้องแบบไม่มีหมวกนะคะ โดยเราจะพับผ้านะคะ ลงมานะคะ แล้วก็ วางน้องนะคะ โดยตำแหน่งของน้องนะคะ ก็จะ เอ่อ วาง ไหล่นะคะ ตรงตำแหน่งไหล่ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็พับเหมือนวิธีแรกเลยค่ะ ก็คือจะพับมาด้านข้างนะคะ เก็บมือของน้องนะคะ แล้วก็ไปสอดไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ พับอีกข้างหนึ่งค่ะ แล้วก็สอดไว้ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมาผูก ปมไว้ด้านล่างค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ การห่อตัวแบบที่สองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการห่อตัวแบบที่สามนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ การห่อตัวแบบทำหัตถการแขนข้างเดียวนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นการพับผ้าลงมานะคะ แล้วก็วางตำแหน่งไหล่ของน้องนะคะ ให้อยู่ที่ปลายผ้าเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ห่อตัวของน้องนะคะ โดยเก็บแขนไว้ข้างนึงค่ะ สอดผ้าไว้ด้านหลังนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกข้างนึงนะคะ ก็ยกแขนของน้องขึ้นมาค่ะ แล้วก็ เอ่อ ห่อผ้ามาค่ะ โดยจะเว้นแขนน้องไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็นำปลายผ้าที่เหลือนะคะ ก็สอดไว้ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ผูกปมผ้าค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น เอ่อ การห่อตัวแบบ ทำหัตถการแขนข้างเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีแบบที่สี่นะคะ โดยจะเป็นการแรปแขนทั้งสองข้างนะคะ เอ่อ วิธีนี้นะคะก็จะ แนะนำนะคะ เหมือนเวลาที่คุณแม่ค่ะ กลับบ้านไปแล้วก็จะให้คุณแม่นะคะ เอ่อ เช็ดทำความสะอาดดือของน้องได้สะดวกนะคะ โดยเราจะเปิดตรงสะดือเอาไว้ค่ะ ค่ะก็จะวางผ้านะคะ แล้วก็พับผ้าลงมาค่ะ วางน้องนะคะให้ไหล่นะคะอยู่ตำแหน่งตรงขอบผ้าค่ะ ค่ะ แล้วก็วิธีนี้นะคะก็ จับผ้านะคะ สอดไว้ที่แขน แล้วก็สอดไปด้านหลังของน้องนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ค่ะ เมื่อเราสอดไว้แล้วนะคะ ก็อาจจะมีปลายผ้าที่เหลือนะคะ แล้วก็น้องนะคะอาจจะยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะคะ ก็ทำการปิดน้องไว้ได้นะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำหัตถการเช็ดสะดือได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นการห่อตัวแบบ แรปแขนทั้งสองข้างค่ะ